สวัสดีครับ วันนี้พบกับสื่อการเรียนการสอนเรื่องอาชีพชาวนา ภาษาจีนอ่านว่า หนงหมิน หนงหมิน แปลว่า ชาวนา คำศัพท์คำว่า มู่ มู่ แปลว่า ต้นไม้ ไหนน้องๆ เคยเขียนคำว่ามู่หรือเปล่า ถ้าหากยังไม่เคย ลองเอาปากกาหรือดินสอ หรือใช้นิ้วเปล่าๆ ลองมาเขียนล่องอากาศกันดีกว่าครับ คำว่ามู่นั้นจะมีทั้งหมดกี่ขีดเรามาดูกัน อ่ะพร้อมแล้ว เราเริ่มพร้อมกัน เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห มีแค่สี่ขีด เขียนง่ายๆอย่างมากเลยครับ น้องๆ ลองทบทวนอีกครั้งหนึ่ง คำว่าต้นไม้ ภาษาจีนออกว่า มู่ มู่ ที่แปลว่า ต้นไม้ เมื่อน้องๆ เขียนคำศัพท์เสร็จแล้ว เราไปดูเกร็ดความรู้เรื่องต้นไม้กันดีกว่าครับ
ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไร น้องๆจำได้ไหมคะ ถ้าน้องๆจำไม่ได้ว่าเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรไป น้องๆสามารถไปกดที่ปุ่มทบทวนได้นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น ขออุบไว้ก่อนค่ะ พี่จะบอกหลังจากที่น้องๆดูภาพ แล้วตอบคำถามก่อนนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปดูภาพกันเลยค่ะ ภาพนี้คือภาพผลไม้ค่ะ แต่ว่าผลไม้สองชนิดนี้เรียกว่าอะไรนะ น้องรู้ไหมเอ่ย ผลไม้สองชนิดนี้คือแตงโมกับมะละกอนั่นเอง แล้วถ้าเราผ่าผลไม้ทั้งสองชนิดนี้ เราจะพบกับอะไร มีภาพมาให้ดูค่ะ เมื่อเราผ่าผลไม้สองชนิดนี้แล้ว จะทำให้เราพบกับเมล็ดของแตงโมและมะละกอ ส่วนเมล็ดของผลไม้สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะ เมล็ดของผลไม้นั้น เราสามารถนำไปใช้ทำอาหาร และสามารถนำไปเพาะเพื่อปลูกต้นใหม่ได้อีกนะคะ เช่นเมล็ดของแตงโม ก็สามารถนำไปทำได้ทั้งอาหารและเพาะเป็นต้นใหม่ได้ สำหรับเม็ดมะละกอนั้น ไม่สามารถนำไปทำอาหารได้ค่ะ แต่สามารถนำไปเพาะปลูกเป็นต้นใหม่ได้ หลังจากที่น้องๆ ได้ดูตัวอย่างพืชและเมล็ดแล้ว วันนี้พี่เลยจะพาน้องๆ มาเรียนรู้เรื่องวัฏจักรของพืชดอกกันค่ะ
นั่น นกอะไรน่ะ สีสวยจัง ซูมดูใกล้ๆดีกว่า ที่ปากเจ้านกตัวนั้นมันคาบเมล็ดอะไรไว้นะ วิ่งตามไปดูดีกว่า เมล็ดพืชหลุดจากปากเจ้านกแล้ว นี่มันเมล็ดอะไรนะ ลองเอาไปถามคุณปู่ต้นไทรดูดีกว่า
เจมนำเมล็ดพืชนั้นไปถามคุณปู่ต้นไทรว่าเมล็ดพืชชนิดนี้คือเมล็ดอะไร
คุณปู่ต้นไทรครับ คุณปู่รู้จักเมล็ดพืชชนิดนี้หรือเปล่าครับ
ไหนไหนเอามาดูใกล้ๆสิ
นี่ครับคุณปู่ต้นไทร
อ๋อเมล็ดพืชชนิดนี้ก็คือเมล็ดถั่วเขียว
เมล็ดถั่วเขียวหรอครับ ผมจะปลูกมันได้ไหมครับ คุณปู่ต้นไทร
ได้สิ
แล้วมันจะโตเป็นต้นไม้ใหญ่เหมือนคุณปู่ต้นไทรไหมครับ
ไม่หรอกเพราะว่าต้นถั่วเขียวคือพืชดอกที่มีต้นขนาดเล็กอาศัยดอกในการผสมพันธุ์ พืชดอกแต่ละชนิดนั้นมีการเจริญเติบโตไม่เหมือนกัน การเจริญเติบโตของพืชดอกตั้งแต่เป็นเมล็ดจนถึงต้นโตเต็มวัยที่สามารถออกดอกออกผลได้อีกเราเรียกว่าวัฏจักรของพืชดอก
น่าสนุกจังเลยนะครับ งั้นคุณปู่ต้นไทรช่วยอธิบายวัฏจักรของพืชดอกให้ผมและเพื่อนๆฟังได้ไหมครับ
ได้สิตั้งใจฟังล่ะ วัฏจักรของพืชดอกนั้นสามารถแบ่งได้สามระยะคือระยะที่หนึ่งระยะที่เป็นผลและเมล็ดภายในเมล็ดจะเก็บต้นอ่อนซึ่งประกอบไปด้วยใบเลี้ยงยอดแรกเกิดและรากแรกเกิด และยังเก็บอาหารสะสมไว้ภายในเพื่อเกิดเป็นต้นใหม่ต่อไปอีกด้วย ในช่วงเวลาที่เป็นผลและเมล็ดพืชจะต้องแพร่กระจายเมล็ดไปตามที่ต่างๆให้มากที่สุดและให้ไกลที่สุดเพื่อขยายพันธุ์พืชอาจจะอาศัยสัตว์ที่กินผลไม้แล้วไปขับถ่ายไว้อีกที่หนึ่ง หรือลมที่พัดเอาเมล็ดหรือผลปลิวไป ระยะที่สองระยะเป็นต้นอ่อนภายในเปลือกหุ้มเมล็ดประกอบด้วยส่วนสำคัญต่างๆได้แก่ยอดอ่อนรากอ่อนและอาหารที่ใช้ในการเจริญเติบโต ระยะที่สามระยะที่โตเต็มที่เมื่อพืชสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงและปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้พืชจะเจริญเติบโตจนออกดอก เมื่อได้รับการถ่ายละอองเรณูจนเกิดการปฏิสนธิแล้วยอดและก้านชูเกสรเพศเมียจะเหี่ยวลงกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้และเพศเมียก็จะแห้งและหลุดร่วงไป แล้วผลก็จะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นแทนที่ และกลับเข้าสู่ระยะที่หนึ่งอีกครั้ง เป็นยังไงบ้างล่ะเจมส์เข้าใจเรื่องของวัฏจักรของพืชดอกหรือยัง
ผมเข้าใจแล้วครับคุณปู่ต้นไทรแล้วเพื่อนๆล่ะครับ เข้าใจกันหรือยัง ถ้ายังไม่เข้าใจเพื่อนๆตามผมไปปลูกเจ้าเมล็ดถั่วเขียวนี้กันเลยครับ การทดลองที่เราจะทำต่อไปนี้มีชื่อว่าวัฏจักรของพืชดอก ก่อนอื่นเราต้องเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะเมล็ดถั่วเขียวกันก่อน วัสดุอุปกรณ์ในการปลูกต้นถั่วเขียวมีดังนี้ครับ
เมล็ดถั่วเขียว ปริมาณตามที่ต้องการ
กรรไกร ตะกร้าที่มีช่องระบายน้ำรอบทิศทาง กระสอบป่าน ถังใส่น้ำ โดยต้องใส่น้ำประมาณครึ่งถัง หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มปลูกถั่วเขียวขั้นตอนแรกกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เพื่อนๆคลิกที่ถุงถั่วเขียวเพื่อเทลงในภาชนะที่บรรจุน้ำ เพื่อนำเมล็ดถั่วเขียวไปแช่น้ำทิ้งไว้ ขั้นตอนที่สอง เพื่อนๆคลิกที่กรรไกรเพื่อไปตัดกระสอบป่านเป็นรูปสี่เหลี่ยมสองชิ้น ตามขนาดของภาชนะหรือตะกร้าของเราเลยครับ ขั้นตอนที่สาม เมื่อตัดกระสอบป่านแล้วก็นำกระสอบป่านชิ้นแรกไปชุบน้ำให้ชุ่ม แล้วนำมาวางไว้ในภาชนะหรือตะกร้าของเราได้เลยครับ ขั้นตอนที่สี่ เพื่อนๆคลิกที่เมล็ดถั่วเขียวที่แช่ไว้มาโรยบนกระสอบป่านที่วางไว้ในตะกร้า โดยโรยเมล็ดถั่วเขียวครึ่งเดียวนะครับ เหลืออีกครึ่งไว้โรยอีกชั้นต่อไป ขั้นตอนที่ห้า เพื่อนๆคลิกที่กระสอบป่านชิ้นที่สองที่ชุ่มน้ำไปวางไว้บนเมล็ดถั่วเขียวที่โรยไปในชั้นแรก ขั้นตอนที่หก แล้วเพื่อนๆนำเมล็ดถั่วเขียวที่เหลืออีกครึ่งที่แช่น้ำไว้มาโรยบนกระสอบป่านชั้นที่สอง เพื่อนๆอาจจะเทน้ำใส่อีกรอบเพื่อเพิ่มความชุ่มให้เมล็ดถั่วก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่เจ็ด หลังจากนั้นปล่อยไว้ประมาณห้าวัน แล้วสังเกตผลที่เกิดขึ้นครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ หลังจากที่ทำการทดลองกับเจมกันไปแล้ว น้องๆเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะ เจ้าเมล็ดถั่วเขียวได้มีการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นต้นอ่อน น้องๆ คงจะคุ้นกับหน้าตาต้นอ่อนของถั่วเขียวใช่ไหมคะ แล้วรู้หรือไม่เอ่ยว่าต้นอ่อนของถั่วเขียวเราเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ ต้นอ่อนของถั่วเขียวก็คือถั่วงอกที่เรารับประทานกันในชีวิตประจำวันนั่นเอง แล้วเราจะสรุปอะไรได้บ้างจากการทดลองนี้ มาสรุปไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จากการทดลองสรุปได้ว่า เมล็ดถั่วเขียวมีการเจริญเติบโตจากเมล็ดกลายเป็นต้นอ่อนหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของถั่วงอก และถ้าทิ้งเวลาให้นานมากขึ้นจากต้นอ่อนหรือถั่วงอกก็จะกลายเป็นต้นเจริญเติบโตเต็มที่พร้อมจะออกดอกและออกผลมาเป็นเมล็ดถั่วเขียวอีกครั้งซึ่งเรียกว่าวัฏจักรของพืชดอกนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆน้องๆคงเข้าใจเรื่องวัฏจักรของพืชดอกแล้วใช่ไหมคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งค่ะ วัฏจักรของพืชดอกคือเมื่อเรานำเมล็ดของพืชไปปลูกสักระยะหนึ่งเมล็ดพืชจะค่อยๆงอกรากออกมาต่อจากนั้นลำต้นก็จะงอกออกมาเป็นต้นพืชขนาดเล็กๆและเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นและสูงขึ้น เมื่อต้นเจริญเติบโตเต็มที่จะออกดอก และเมื่อดอกได้รับการผสมพันธุ์ก็จะเกิดเป็นผล ซึ่งภายในผลของพืชก็จะมีเมล็ด ถ้ามีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเมล็ดของพืชก็จะสามารถเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่ต่อไป ซึ่งจะหมุนเวียนกันไปเช่นนี้เรื่อยๆ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
เรามาทำแบบทดสอบกันนะคะ ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ระยะใดไม่ใช่วัฏจักรของพืชดอก ระยะผลและเมล็ด ระยะต้นอ่อน ระยะโตเต็มที่ ระยะออกดอก ภายในเมล็ดพืชประกอบด้วยอะไรบ้าง ยอดแรกเกิดและใบเลี้ยง ใบเลี้ยง และรากแรกเกิด ยอดแรกเกิด รากแรกเกิด และรังไข่ ยอดแรกเกิด ใบเลี้ยง และรากแรกเกิด ทดลองที่ผ่านมา ข้อใดแสดงถึงระยะต้นอ่อนของต้นถั่วเขียว การนำเมล็ดถั่วเขียวไปแช่น้ำ การที่เมล็ดถั่วเขียวกลายเป็นถั่วงอก การที่ต้นถั่วเริ่มมีใบที่แท้จริง การที่ต้นถั่วออกดอก ดอกจะมีการผสมพันธุ์ที่ระยะใด ระยะผลและเมล็ด ระยะต้นอ่อน ระยะโตเต็มที่ ระยะออกดอก เกิดมาจากส่วนใดของพืช ดอก ลำต้น เมล็ด ใบ วัฏจักรของพืชดอกจะมีด้วยกันสามระยะคือ ระยะที่หนึ่ง ระยะที่เป็นผลและเมล็ด ระยะที่สองเป็นระยะต้นอ่อน และระยะที่สามคือระยะที่พืชโตเต็มที่ค่ะ ภายในเมล็ดพืชประกอบด้วย ยอดแรกเกิด ใบเลี้ยง และรากแรกเกิด จากการทดลองเรื่องวัฏจักรของพืช เมื่อเมล็ดถั่วเริ่มมีรากแรกเกิด งอกออกจากเมล็ด ก็หมายถึงเริ่มเข้าสู่ระยะต้นอ่อน ซึ่งเราจะเรียกต้นอ่อนของต้นถั่วเขียวนี้ว่า ถั่วงอกนั่นเองค่ะ พืชดอกจะมีการผสมพันธุ์ที่ระยะโตเต็มที่ เพราะพืชจะออกดอก และดอกก็เป็นส่วนสำคัญในการผสมพันธุ์ของพืชด้วยค่ะ ผลเป็นส่วนของพืชที่เกิดจากดอกที่เมื่อได้รับการถ่ายละอองเรณูจนเกิดการปฏิสนธิแล้ว ยอดและก้านชูเกสรเพศเมีย กลีบเลี้ยง กลีบดอก และใบฐานดอก ก็จะเริ่มเหี่ยวและร่วงไปเองในที่สุดค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ วันนี้สนุกไหมคะ คาบหน้า น้องๆจะได้สนุกกับเรื่องพืชแบบไหนนั้น ไว้เจอกันคาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้คงต้องจากกันแล้ว สวัสดีค่ะ